ยินดีที่ได้พบกันครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนแม่วันเวลาผ่านไปไว จนเราก็จะ พลอยลืมวันเวลาไปนับนับนับนิ้วแทบไม่ทัน <laughs> นะครับ เช้านี้ โอ้ตื่นเช้ามาก็ แดดเปรี้ยงนะ โอ้ แต่ก็ มันก็มีฝน ปลาปลายมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ฟัง คาดหมายคาดการ พยากรณ์อากาศก็ มีโอกาส สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยจะ มีพายุฝน พัดเข้ามา ในพื้นที่ ประเทศไทยของเรานะครับก็ เอาใจช่วยนะเตรียมเตรียมรับมือนะครับผมเพราะว่า มันอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> แต่อย่างที่เรียนอ่ะพระแม่ธรณีท่าน อิ่มก็เรียกว่ารับแบกรับจนจนจนล้นแล้วนะที่ตกมาเท่าไหร่ก็ล้นแล้วล่ะตอนนี้ล้นหลากไหลหลากนะครับ ก็ต้อง เตรียมรับมือนะครับที่ ที่เห็นวันนี้บางทีอาจจะเป็นเพียงออเดิร์ฟนะครับ <laughs> ก็แหมมันมันมัน มันแต่ก็ยินดีดีใจที่เห็นทุกภาคส่วนให้ ให้ความร่วมมือแล้วก็ ช่วยกันนะครับติดตามแล้วก็ มีข้อแนะนำ มาโดยตลอดมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆจากผู้รู้นะครับผู้ที่อยากแสดงความคิดเห็น <laughs> อย่างเราเราก็ก็ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ ที่กำลัง ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะครับ ฤดูกาลนี้น่าจะ น่าจะผ่านไปได้แหละนะเพราะว่าเราเรา เราเรา เตรียมมือเตเตรียมเตรียมตัวรับมือได้ ก็เรียกว่า มันอาจจะไม่มีบิ๊กแบ็กไม่อาจจะไม่มี คลองใหญ่ๆหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร สาร ที่ส่งที่สื่อไปยังพี่น้องประชาชน นะครับ อันเนี้ย มีมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่อะไรฉับพลันทันทีฉุกเฉินนะครับเนี่ย อันนี้ดีเราเราจะได้เตรียมรับมือนะครับพวกเราพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับก็จะได้เตรียมตัวรับมือ อันนี้ เตรียมไว้ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าเพราะว่า <laughs> อะไรผลย้ายข้าวของมีค่าที่ เสี่ยงจะเสียหายจากน้ำท่วมขึ้นที่สูงก็นะครับก็มีมีเวลามีเวลามีเวลาเอาละมีบางพื้นที่ที่อาจจะฉุกเฉินอยู่บ้างก็มีความเสียหายบ้างก็ ก็ รับมือนะครับเตรียมตัวรับมือแล้วลอกต่อไปที่เสียหายไปแล้วก็ เยียวยากันไปนะกลับตาม เหตุตามผลตามสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติแหละนะครับ แม้บางส่วนอาจจะมี มีมี มีเหตุมาจากพวกเราเองอ่ะพวกเรามนุษย์ด้วยกันเองนี่แหละนะครับอย่าไปชี้นิ้วด่าใครพวกเราทุกคนนะครับมีส่วนทั้งสิ้นมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็นะเป็นเป็นฤดู เออนะมันมันน้ำน้ำมามันก็ดีนะมันในแง่หนึ่งอ่ะน้ำเนี่ยมันคือชีวิตนะครับไม่มีน้ำไม่มีชีวิตต้องคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าน้ำมากไปก็มีปัญหานะเออแต่ว่า น้ำเนี่ยน้ำมาเนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะนอกจาก นำมาซึ่งความชุ่มฉ่ำนำมาซึ่งชีวิตแล้วเนี่ย ผมว่าประโยชน์หากนะครับหาก หากภาครัฐเองภาคเอกชนเองหรือภาคเกษตรกรเอง ที่ กำลัง เขาเรียกว่ามีโครงการใดๆที่ ที่ ต้องการ ลดละเลิก สารเคมี ปุ๋ยเคมีหรือ อะไรต่างๆเหล่านี้ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงเนี่ยนะ น้ำเนี่ย แม้จะ ฟังดูอาจจะ นะมันก็กระจัดกระจายนะแต่น้ำเนี่ยมาช่วยชำระล้าง สารเคมีตกค้างนะครับยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีทั้งหลายที่อยู่ใน เรือกสวนไร่นาสวนของ ของไอพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหลายหรือแม้แต่แม้แต่นะครับ ในพื้นที่เมืองชุมชนเมืองซึ่ง เต็มไปด้วยมลพิษ มลภาวะทั้งหลายทั้ง อันน่ะ น้ำเสียนะครับอากาศเสียนะครับ <laughs> เนี่ยมันมาช่วยชำระล้างนะผมว่านะส่วนหนึ่งนี่ เราเราทำขนาดไหนก็ไม่เหมือนธรรมชาติทำอ่ะบางทีมันมันอาจจะเป็น เจตนารมณ์ของธรรมชาติก็ได้ใครใครจะไปรู้อ่ะ <laughs> เราก็พูดไปงั้นแหละนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย อานิสงส์จาก พลังของธรรมชาติฝนที่โปรยลงมานะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นฝอยละอองในอากาศมลพิษทั้งหลายก็จะถูกชะล้างลงมาสู่พื้นดินแล้ว เมื่อมาสู่พื้นดิน ก็จะถูกชะล้างไปพร้อมๆกับอะไร สารเคมี ต่างๆที่อยู่ในเรือกสวนไรนายาฆ่าแมลงปุ๋ย นะครับทุกพวกอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะ มันก็จะหรือแม้แต่สารพิษที่ ตกค้างอย่างอื่น แม้สุดท้ายแล้วมันจะ ไหลนองไปลงทะเลอะละทะเลมัน สเกลเขาใหญ่ไงบางทีคือน้ำเล็กๆอ่ะคลองเล็กๆลำห้วยเล็กๆนะครับ บึงเล็กๆนะ เจอมลพิษมลภาวะเข้าไป นิดหน่อยก็ เป็นน้ำเสียทำให้เกิดผลเสีย ทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำไม่สามารถอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าพืชหรือสัตว์นะครับ พอมีน้ำมาเติมมันก็นะครับมีโอกาสที่จะได้เติมน้ำใหม่นะชาล้างของเก่าอาจจะลงทะเลนะ จำจำยอมนะชั่วโมงนี้ก็ต้องจำยอมลงทะเล เพื่อให้แม่ คงคานำพา สิ่งสกปรกปนเปื้อนเหล่านี้ ไปยังแม่ มหาสมุทรนะครับ ซึ่งยิ่งใหญ่มาก <laughs> ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกคือน้ำใช่ไหมครับพื้นผิวนะครับพื้นผิว นอกนั้นก็เป็นดินนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำนะครับ เราก็หวังแหละ <laughs> ว่า พระมหาสมุทรทั้งหลายแม่มหาสมุทรทั้งหลาย จะได้ช่วย บรรเทา ช่วย บำบัด ให้เจือจางลงแล้วก็บางส่วนก็สูญสลายไปแล้วก็เจือจาง ไปนะครับแต่กระบวนเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะหวังว่า จะเป็นผลดีคราวนี้เรือกสวนไร่นาบ้านเมืองเรือนเราก็จะสะอาด ขึ้นนะเออใช้คำว่าขึ้นแล้วกันนะ หากใครคิดจะเป็นใช้เป็นแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสอยากทำเกษตรอินทรีย์อยาก ทำพื้นที่สีเขียวไม่ว่าจะโครงการอะไรละโมเดลอะไรทั้งหลายโคกหนองนาหรือว่า บ้านเมือง คลองสะอาดของสวยน้ำใสนั่นแหละ จัดเลยนะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับจังหวะนี้แหละนะ ช่วยกัน <laughs> บางบางทีมันก็มีอยู่ที่มองจะมองมุมไหนแหละเออทำได้ขนาดไหนก็ก็สุดแท้แต่นะครับเอาล่ะเราก็มาเล่าสู่กันฟัง <laughs> เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพออย่างน้อยก็เออยังมุมมุมที่มันอาจจะอาจจะเป็นมุมบวก ใช่ไหมครับบ้างก็อาจจะยังพอมีนะครับ อ้าว ช่วงนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก งดนะครับฟุตบอลอังกฤษงดเพราะว่า อยู่ในช่วงที่ มีพระราชพิธี พระบรมศพของสมเด็จ พระบรมราชินีนาถ เอลิซาเบธที่สองควีนเอลิซาเบธที่ท่านสวรรคตไปนะครับก็ ก็ไว้ก็ประชาชน ประสงค์นิกรชาวอังกฤษก็ไว้อาลัยในเครือจักรภพทั่วโลกก็ ไว้อาลัย ให้กับควีนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ เลื่อนการแข่งขันนะครับ อย่างน้อยก็สัปดาห์นี้แหละสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปนี้จะยังไงก็ ก็ก็ยังไม่ยังไม่มีประกาศออกมาก็ติดตามนะครับพอไม่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันก็จะเงาๆหน่อยนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ เราก็เปิดทีวี คือคือ ได้ดูฟุตบอลเยอรมัน <laughs> นะเมื่อคืนนี้คู่คู่มีคู่หนึ่งอ่ะได้ติดตาม แหมมันอะไรก็ไม่รู้ เราเห็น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 คือเราไม่ได้ติดตามฟุตบอลเยอรมันมานาน อะละทีมทีมดังๆเขามีทั้งนั้นอ่ะนั่นแหละเขาก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ เป็นประจำเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกถูกไหมครับ เมื่อคืนนี้มีคู่หนึ่ง มีขึ้นขึ้นขึ้นชื่อเป็น F F O E เลือก กับ C อ่า อ่า F C U มันทีมอะไรวะ <laughs> เราก็ไปเปิดดู <laughs> อ๋อ เอฟ ซี โคโลนนะ กับทีม อ่า Union Berlin เออมาเป็นภาษาอังกฤษพอก็ก็ แปลงมาแปลมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คือ เอฟ ซี โคโลนแล้วก็ Union Berlin นะเออ นะเราก็เอ๊ะอะไรวะ F F C U แฟนคอยยูนิต <laughs> ไม่ใช่นะเออแต่ชื่อเราไม่คุ้นจริงๆนะ Union Berlin เนี่ย แล้วเมื่อคืนนี้นะครับไล่ ไปบุกไป ชนะ เอฟ ซี โคโลนถึงถิ่นนะอ่า หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงแม้จะเป็นการเข้าประตูตัวเองของ เอฟ ซี โคโลนนะครับ เราว่าเอออะไรวะเนี่ยแถม <laughs> ก็ไม่ใครจะไปเชื่อนะว่าด้วยผลสกอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนนี้ทำให้ Union Berlin น่ะเออ นำเป็นจ่าฝูงอ่ะบุนเดสลีกอ่ะ <laughs> บุนเดสลีกา นะเตะมาห้าหกนัดนะเออเมื่อคืนนี้เออนัดที่หกนะเออไอ้ใครจะไปคิดนะว่า ลีกแบบเนี้ยนะ ชื่อที่ไม่คุ้นหูขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แบบ เอาล่ะ เบอร์ลินนี่เรารู้จักคุ้นหูที่สุดก็คือแฮร์ธ่าเบอร์ลินใช่ไหมครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินใช่ไหมเมืองหลวงอ่ะเมืองหลวงเบอร์ลิน <laughs> ใช่ไหม ไอ้นี่ก็อีกทีมหนึ่ง Union Berlin นะเป็นอีกสโมสรหนึ่ง ถ้าเทียบฟุตบอลอังกฤษอ่ะก็สโมสรจากลอนดอนนะใช่ไหมครับ นี่ก็เหมือนกันจากเบอร์ลิน เบอร์ลินก็มีสอง สองสองเนี่ยทีมเนี้ยทีมทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับแต่จริงอาจจะมีสโมสรเล็กๆน้อยๆทีมลีกลีก ลีก ทูลีกทรีนะครับ แต่นี่คือ มิติใหม่ของฟุตบอล เยอรมันใช่ไหมครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ว่ากันตามจริงก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบทีมจากลอนดอนนะลอนดอนก็ยังมีนะเชลซีถูกไหมครับ อาร์เซนอลนะ <laughs> ที่ก็ยังยังเคย ประกาศ ศักดายุคเรืองอำนาจของอาร์เซนอลยุคเรืองอำนาจของเชลซีก็ ถือว่ายัง เป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จ จากเมืองหลวงนะโอเคหัวเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลถูกไหมครับ ซึ่งก็เป็นบ้านนอกพูดง่ายๆเหมือนบ้านเราใช่ไหม โอเค บางกอกยูไนเต็ดนะ เมืองทองอย่างนี้นะใช่ไหมครับเมืองจากกับเมืองหลวงอ่ะ <laughs> แต่แต่เรารู้ว่ามหาอำนาจลูกหนังของประเทศไทยวันนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดใช่ไหมเออ <laughs> ชลบุรีเอฟซีใช่ไหม นั่นแหละมันมันมันไม่เป็นไรนั่นคือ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 ก็เรียกว่าภูมิศาสตร์ ทางลูกหนังนะ เยอรมันก็เหมือนกัน มหาอำนาจลูกหนังของเยอรมันนี่ไม่ใช่แฮร์ธ่าเบอร์ลินแน่นอนไม่ใช่ยูเนียนเบอร์ลินแน่นอนมันคือบาเยิร์นมิวนิกไงใช่ไหมครับ ทีมจากเมืองมิวนิกเออ ใช่ไหมมามิวนิกอ่า ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะจากแฟรงก์เฟิร์ตนะเออ ไกเซอร์สลาเทนนี่มาจากไหนไม่รู้สตุตการ์ดเนี่ยเมืองสตุตการ์ดใช่ไหมครับ แวร์เดอร์เบรเมนจากเมืองเบรเมนใช่ไหมครับ ทีมดังๆอ่ะเออนั่นเราเราเราพูดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างนี้นะ ไม่ได้อยู่เบอร์ลินแน่นอน <laughs> ใช่ไหมครับแต่นี่ ก็เราก็สนใจแหละเราก็ไปดูแล้วก็ถามเพื่อนๆชาวเยอรมันอ่ะเออที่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 ก็มาอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ไม่มาอยู่อุบลอ่ะเออ เราก็ เขาเขาเขาไม่ได้อยู่แถวนั้นเขาเขาอยู่แถวแถว แถวแถวเบรเมนคนหนึ่งอยู่เบรเมนคนหนึ่งอยู่ อีกท่านหนึ่งอยู่ เอ่อ แถว อะไร ลืมละ <laughs> ชื่อชื่อเมืองไคไกเซอร์เคียชั่นอะไรสักอย่างเนี่ยเออมันเราก็เออภาษาเยอรมันนี่มันมัน มัน นอกจากออกเสียงยากแล้วให้จำไม่ได้นี่ก็ไม่ง่ายนะครับโอเคไม่เป็นไรเราก็ไปสื่อสารถามไทย เพื่อน ผู้อาวุโสของเรานะครับคนเยอรมันบอกโอเครู้แต่ที่เขาบอก ยูเนียน เบอร์ลินเนี่ย เขาไม่ได้ออกเสียงอย่างนี้คนเยอรมัน เขาให้ให้สำเนียงเยอรมันเรามาพูดแบบสำเนียงอุบลเรานี่ก็คืออูนิโอนอูนิโอนแบร์ลิน อูนิโอนยูเนียนอูนิโอนแบร์ลินนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อูนิโอนแบร์ลิน <laughs> ยากไหมยากไหมมัน มันยากกว่าเบอร์ยูเนียนเบอร์ลินอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> มันมันพอๆกับที่เรา เราได้ยิน อินอินเตอร์ มิลานใช่ไหมครับใช่ไหม อินเตอร์เนชั่นแนลมิลานโอเคนะ ในขณะที่โซน อเมริกาใต้ก็บอกอินเตอร์นาซิอองนานใช่ไหมมันมันมันภาษานี่มันสวยงามนะบางทีนะแต่ละชาติแต่ละภาษาจริงๆมันก็มาลากศัพท์ไม่ใกล้เคียงกันนะมีเชลมีไมเคิลนะครับมีชาเอลอย่างเงี้ยนะเออ <laughs> มันมันเป็น สำเนียงนะแต่แต่ความหมายก็คล้ายๆกันอ่ะด้วยด้วย มันเพี้ยนๆนิดๆหน่อยเหมือนไทยลาวไทยเหนือไทยหรือไทยนะครับมันมันมันก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันอูนีโอน แบร์ลีนเนี่ย เป็นสโมสรเล็กๆนะอยู่ที่เมืองเบอร์ลินนะ <laughs> คือคือพอไปดูประวัติศาสตร์เขาก็ยาวนานนะเป็นเป็น ร่วมๆ เกือบเกือบร้อยปีเหมือนกันนะเออว่ากันไปไปไปทำเป็นเล่นไปนะเกือบเกือบร้อยปีเหมือนกันแม้เหมือนแม้จะเพิ่งมาเปลี่ยนใช้ชื่อนี้เมื่อประมาณสัก หกเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบปีมานี่มานะครับครับ แต่ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ ที่ อยู่คู่เมืองเบอร์ลินมานาน แต่แฮร์ธ่าเบอร์ลินจะประสบความสำเร็จกว่านะครับ ซึ่งซึ่ง โดยธรรม เราเขาไม่ค่อยมีดาร์บี้แมตช์เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่ลีกเดียวกันไงมันห่างชั้นกันมากใช่ไหมครับ เป็นทีมร่วมเมืองจริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับเหมือนกับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอ่ะมันมันนอริชซิตี้อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ดาร์บี้แมตช์ลอนดอนแมตช์กับ อาร์เซนอลเอฟเชลซีมันก็ไม่บ่อยเพราะว่ามัน นะสโมสรมันช่วงหลังก็ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมาก แต่น่าทึ่งว่าวันนี้อยู่ Top of the Table น่ะอูนีโอนเบอร์ลินเนี่ยใช่ไหมครับ <laughs> ข้างบนน่ะเหนือ เหนือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเหนือไฟรบวกเหนือบาเยิร์นมิวนิกเหนือไบเออร์เลเวอร์คูเซนซูตการ์ดอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> อะไรอีกอะโอ้คุณเอ๋ยมาแต่แม้แต่แฮร์ธ่าเบอร์ลินอ่ะเพราะเขาเป็นที่หนึ่งเออแล้วยิงประตูได้ไม่น้อยนะ ประตูยิงประตูได้เยอะเสียประตูน้อยที่สุดในลีกวันเนี้ยนะเตะผ่านไปหกนัดเนี่ย ดูแล้วเสียไปสามสี่ประตูเองเนี่ยแล้วก็ยิงได้สิบกว่าประตูอ่ะประตูบวกอยู่ แปดเก้ามันถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ย เอาว่าสถิติเนี่ยเหนือ เหนือบวก บวก เหนือกว่าเหนือกว่าไหมอาจจะไม่เหนือกว่านะอาจจะไม่เหนือกว่า บาเยิร์นมิวนิกประตูได้เสียนะแต่ว่าเสียประตูน้อยกว่า คะแนนมากกว่าบาเยิร์นมิวนิก <laughs> สุดสองคะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงเออทำเป็นเล่นไปก็เป็นสีสันเนี่ยเออพอเราไม่ได้ดู ดูบอลอังกฤษหนึ่งสัปดาห์แต่บอลในลีกอื่นๆนะครับลีกยุโรปเขาก็ยังเตะกันอยู่นะครับเราก็ได้มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้นั่งดูจนจบอ่ะทาง ช่อง พี พี ที วี อ่ะช่องสามสิบหกเออ ก็สนุกดีนะเขาเล่นกัน ถือว่า ไม่มีไม่เราไม่รู้จักใครเลยนะในทีมที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยไม่รู้จักใครเลยแต่พอยองย้อนไป นักฟุตบอลที่เคย ชื่อดังที่เคยมาอยู่กับ อูนีโอน แบร์ลีนเนี่ย อะไรอะ ที่ดังๆจอร์จไฮลิชใช่ไหมเออนี่นี่ผมว่าดังที่สุดแล้วทีมชาติเยอรมันเนี่ย <laughs> ที่ที่ที่เคยมาอยู่ ก็มีแค่นี้แหละนะนอกนั้นก็เป็น นักฟุตบอล ไม่ชื่อไม่มีชื่อไม่ใช่ big name นะครับแต่สามารถ เค้นผลงานผลงานเค้นฟอร์มขึ้นมา เป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกได้ถือว่า เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ในขณะที่หลายๆที่ทีมเต็งๆเนี่ย คุกคักๆนะ ชนะ ออกเสมอมากกว่าชนะนะครับ นี่นี่นี่ก็ ฟุตบอลทุกวันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาไง บางทีแล้วมันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเดียวนะ มันเป็น social sport อ่ะ <laughs> มันมันมัน ก็เลย สังคมโซเชียลเนี่ยมันมีอิทธิพล บางทีมันมีพลังแฝงนะ จาก จากกองเชียร์เอยจากนักฟุตบอลผู้จัดการทีม motivate กัน หลังจากที่เสพสื่อกันเยอะๆบางทีมัน การได้ไปอยู่ใน ใน ที่สปอตไลท์ก็ส่องใช่ไหมครับ มันเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆสำหรับ ทีมแบบ น้องใหม่อ่ะน้องใหม่ทีมนอกนอกลีกจังหวะที่เข้ามาอะละส่วนใหญ่ทีมพวกนี้จะได้มาเจอกับบาเยิร์นมิวนิก จะได้มาเจอกับสตุ๊ตการ์ทนะไกเซอร์สลาวเทิร์นแวร์เดอร์เบรเมนหรือว่าอะไรเนี่ยนะ มันก็ต้อง ฟุตบอลลีกอ่ะใช่ไหมครับ ไม่ใช่บุนเดสลีกหรอกมันต้องเป็นฟุตบอลเดเฟโพคาอะไรต่างๆนั้นนะครับ ถึงจะได้เจอกันเหมือนกับทีม ในลีกพรีเมียร์ลีกอ่ะอังกฤษจะได้ไปเจอกับทีม ชูเบอรี่ทาวอะไรประมาณนี้นะมันมันมันอิปสวิชอ่ะอิปสวิชยังดังอยู่อิปสวิชทาวเงี้ย มันก็ต้อง คาราบาวครับถูกไหมครับ เอฟ เอ ครับเท่านั้น โอกาสที่จะได้ไปอยู่ในลีกเดียวกันมันยากเพราะว่าทุกมัน ต้องยอมรับ <laughs> มัน มัน ฟุตบอลยุคนี้มันใช้เงินเยอะเยอะมากนะ มันจนเขาเรียกว่าทีมเล็กๆไม่มีโอกาสที่จะ ได้ นักฟุตบอลฝีเท้าดีๆพอทำท่าจะดีหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ทุนหนาก็มา เอาเงินมาล่อคว้าตัวไปก็ไม่ว่ากันมันมันธรรมชาติคนฝีเท้าดีก็ก็ต้องมี ราคาที่เหมาะสมว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ติดตาม อูนีโอนเบอร์ลินไปนะครับอย่าง <laughs> ปีที่แล้วก็บอกว่าเขาได้ที่ห้านะของบุนเดสลีกแม่ปีนี้มีลุ้นก็มีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้นอาจจะไม่ถึงแชมป์แหละแต่ว่ามีลุ้นอันดับ ใกล้เคียงเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยด้วยซ้ำนะครับปีนี้นะ ก็ติดตามดูนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกจะกลับมาวันไหนก็ก็ก็ต้องติดตามข่าวนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นงานไว้อาลัย นะครับสมเด็จ พระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธนะครับ <coughs> ฟุตบอลก็ก็ต้อง ก็ต้องงดเพื่อถวายความ ไว้อาลัยกับท่านแล้วก็โอเคเขา ในการจัดงานด้วยนะครับเพื่อความ เรียบร้อยนะครับก็ วันนี้วันจันทร์นะ พูดพูดไปนี่ ครึ้มอีกแล้วนะครับ มันมันมันมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับยังไงก็ อย่าลืมช่วงนี้ ไฟแรก ก็ต้องฝนละช่วงนี้เพราะว่า มันมันมันอยู่ท่ามกลางฤดูฝนนะเออ มันพื้นที่เสี่ยงต้อง ระมัดระวังอย่างเต็มที่ติดตามเงี่ยหูฟังอย่างใกล้ชิดนะครับ ยินดีที่ได้พบกันนะครับมีสุขทุกคนแล้วก็มีโอกาสก็มาพบกันในวันถัดไปนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ